รถถัง รถถัง มามา ถังถังเอามาเร็ว ถังถังมาเร็ว <laughs> Super แมนรถถังเล่นนะครับตอนนี้ ไปกัน นี่ รถถัง ถัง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  ถัง ฮะ เอ๊ะ เอ๊ะ ปากมอมจังเลย เอาไหนนี่อ่ะ เอ๊ะทำไงก่อนขอ ขอขอก่อนครับ ขอ ทำไงก่อนขอก่อน ขอก่อนขอก่อน ขอก่อนไหน ขอไหนขอทำไงขอก่อนครับทำไงลูกทำไงครับผมขออีก ครับผมเก่งจังเลยอ่ะขออีกอ่ะขออีก ครับอ่ะขออีกครับผมขออีกอ่ะขออีกขออีกรอบนึงครับอ่ะเก่งจังเลยอ่ะเอาให้เลือถังนะ ไปไปลูกไป